ปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมังพี่น้องเฮ้ยเขาขึ้นเราจังเห็นเจ้าดักเทียเดียวครับครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาไปเบิ่งควายตัวงามนะครับไปเบิ่งตัวดีๆงามจังหน่อยครับอยู่ตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับไปกลับไปเบิ่งน้ำกันครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ก่อนอุ้ยควายมา พอสวัสดีพอ พอได้มาตัวพอ สองตัวแม่เบิดติพอคือเป็นผู้ ผู้ก็แม่นี่ครับ อันนี้ผู้ อันนั้นแม่อันแม่เท่าไรพอราคา เศร้าหกอันโตผู้นี่พอ เศร้าหกคือกัน นี่ก็เศร้าหกนั่นก็เศร้าหกเนาะ นี่นี่ตัวนี้หน้าตาดีครับนี่เอ๊ะพอเปิดราคาไปเศร้าหกเศร้าหกนะพอเนาะ ถ้าแต่พี่น้องทนจิตทนใจก็สามารถโทรได้เนาะพอเนาะสามารถที่โทรได้นี่เอาเดี๋ยวอนุญาตเดี๋ยวพอได้บัญญังท้ายทางนี้จักคน นี่ครับพี่น้องพี่น้องกันทนจิตทนใจทางอีพอมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้นะครับว่าเป็นเบอร์ไหนนะครับผมเดี๋ยวสิยัง ครับเออสิยังไปหาเอาเบอร์ยังก็พอ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
ห้าแปดศูนย์สาม
ห้าแปดศูนย์สามใจอีพอยังก็
ไงสมดี
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับเงินไหลน้องท้องเลยเขาเตรียมกระเป๋าเลยลานพระลานเด้อพอเด้อ ครับผมปะครับพี่น้องหลังจากเบิ่งควายงามเลยสิยางไปเบิ่งควายงามอีกตัวหนึ่งพอเนาะ ปะครับพี่น้องเขายางไปตอนนี้ครับผมนี่ครับบ่าวสุริยามาพ่อควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาถั่วใกล้สิสูงกว่าผู้จูงเลยมันบ่ ลูกของตัวใดนอคืองามเถอะ
รวมพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านนะครับควายตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้าน เอ้าสาวด้วยเนาะ สาวงามอันจักเดือนจักปีแล้วก็เนาะ
ห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน สิบห้าเดือนครับควายตัวนี้ ก้นดีก้นงามสะโพกดีสะโพกงาม แข้งขาดีครับควายตัวนี้ความสูงเท่าไรก็ครับผม
ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดครับควายตัวนี้หน้าตาดี หน้าตาตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับครบเบิด
เป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
ครับกินหญ้าเก่งครับ
อ่องข้อดีเอิกบักพร้าวใหญ่โอ้ยครบครบเอาไว้จริงๆนะครบพันเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับผม
ประกันตำนี้พอแม่นบ่
ครับประกันครับมีใบมีหลอดพร้อม
นี่ครับควายตัวนี้ มันโตได้ก็เหรอ
เบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านครับผม เบิ่มพันล้านแม่นบ่ครับผม
ครับผมมีใบมีหลอดพร้อม
เบิ่มพันล้าน ฮะ
มีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดหลอดพร้อมนะครับ อ่านี่ครับควายบัดนี้ห้าเทพี่น้องสนใจต้นใจเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
เปิดไปสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเนาะ สี่หมื่นห้านี่ครับควายดีควายงามสี่หมื่นห้า อ่าห้าใจพี่น้องอยากสนใจสนใจก็โทรติดต่อได้เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ยังก็ครับผม
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เจ็ดสามสี่สี่ครับ
เจ็ดสามสี่สี่จากห้อยทางไหนครับผม
หอยย่าครับ
เอ้า อันนี้ก็บ่าวสุริยาอันนั้นเจ้าบ่าวสุริยาก็กัน
วาวสัญญาครับ
บ่าวสัญญาอันนี้บ่าวสุริยา บ้านอยู่ไสกับบ้าน
บ้านหนองแว้งเลยครับ
หนองแวงนางเนี่ย
ครับผม
โอ้ยแสดงว่าบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยาเด้อสวัสดีครับโทษมานะครับเด้อ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผม
เงินในน้องท้องอะไรเขาเต็มกระเป๋าเจ้าลอยล้านพันล้านนะครับเด้อสวัสดีครับป้าพี่น้องทดจิตทดใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับโทษซาบ่ท่านนี่ครับควายตัวนี้ครับผมป้าครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับข่อยว่าแล้วจะต้องเบาไปหนา อยู่ไสของบ้านมีคนถามหาหลายอยู่ เกษตรวิสัยเจ้ายางมาติ <laughs> ประเดี๋ยวว่ามันยางมากกับเจ้ายางมาสี่มือบุญนี่ เอาสัตว์โชคดีเด้อสวัสดีครับไปครับพี่น้องพ่อสาวสวย ขาย หาพุ่มพวง ยางเลาะมาทางนี้กันครับผมมานี่ ไอ้ไงสวัสดีครับ เจ้าได้มาจากตัวไอ้
ไปถามเพิ่นซื่อๆครับ
โอ้จะมาถามมันที่ไอ้ ว่าโซโซโซมาได้เด้อไปเดี๋ยวบ่าวสุริยะยางเลาะมาทางนี้เข้าตอน ยางเลาะมาหาพี่หาน้องซะก่อน นี่บรรยากาศ เบิ่งขั้วยนอนกันนะ อุ้ย เอ้พอทุกคนล่ะหวัดดีครับพอหวัดดีครับ เอ้พอ
เอาหัวหน้ามาเพิ่นแล้ว
หันหน้ามามึงจะเข้าเนี่ยของเจ้าบ่
ครับของเขาตา
เอ้พอหวัดดีพอให้นอนอยู่นี่ล่ะมันเมีย โทษได้เลยแม่ลูกคู่เนี่ย ราคา
ครับฮะ
เศร้าหา ลูกแม่ให้ลูกผู้พอ ลูกกับผู้แม่กับแม่ ลูกเมียแม่ก็เลยพานอนเนาะลูกเมียแม่ก็เลยพานอนนี่ เศร้าหากับสองหมื่นหาเนาะ บ่ต้องลุกกับหูดอกว่างามเนาะพอเนาะ บ่ต้องหุกกับว่าหูจักว่างามนี่ อีพออยู่ทางไหนมาขายคุ้ย
อยู่เพื่อเสีย
อำเภอเสียจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ะกับบ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะตัวเนาะพอเนาะเอาจังสิอีพอจำเบอร์ได้บ่เจ้า
บ่ไม่ต้องเบอร์ลูก
เอา ไอ้ไงอีพอเป็นเบอร์หยังก่อของเบอร์เจ้า
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สอง
สี่สี่สี่ศูนย์
สี่สี่สี่ศูนย์ ว่างหันมีเมียอย่างนี้ว่าสี่สี่สี่ศูนย์ก็เลยมีแห้งขึ้นนะพอเด้อสวัสดีครับสวัสดีพอสวัสดีครับผมสวัสดีครับหลังจากเบิ่งขั้วในพอทางเสียเนาะทางเสลภูมิกับบ้านเดียวกันกับบ้านสุริยะแหละบ้านสุริยะอยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับใกล้กันอยู่เนี่ยเสลภูมิก็เลยเนาะ
ใกล้กันอยู่
ติดกันนะครับ
เห็นอยู่นัดนัดตัวเห็นใจเห็นอยู่
ครับผมสวัสดีครับครับพี่น้องเฮาหลังจากว่าคุยกับอีพอแล้วเขาก็ยางเลาะมาทางนี้ครับผม <coughs> ยางเลาะมาทางนี้ โอ้ย แม่นคุ้ยผู้ใดนี่แม่คือยังงามแต่เสียงอุ้ยหุ้ยแท้นี่แม่ โอ้ยอีพอหวัดดี คุยโทรศัพท์ติเขาจังได
เป็นยังยังบ่ได้ขายจักเทียเดี๋ยวนี้
บัดนี้ล่ะสิได้ขายเออบัดนี้ล่ะ แม่เฮาผู้ล่ะนี่
โอ้
ผู้ตัวลูกของตัวนี่คืองามแท้นี่แม่
ลูกพี่ผู้ไทย
บีกูไทยเนาะนี่แม่ขนหามเงินหามค่ำก็มีขนตกสวาบขวมสะโพกก็มีแล้วก็หน้าตารูปหล่อคุ้ยหัวตะเจ็ดเดือนหนึ่งเนาะ ประมาณเจ็ดเดือนนี่ บักลาต้นไหมลูกยังก็เฮือมังหัน
บิ๊กอุทัย
บีกูไทยเนาะโอ้ยครับค่อยงามไหม
แม่มันสูงร้อย
แม่สูงเท่าไรก็พอ
สูงร้อยห้าสิบห้าแม่มัน
สูงร้อยห้าสิบห้า
ชื่อแสนสอง
แสนสอง ต่อรองกันเนาะราคาเท่าไรก็พอนี่
ว่าไปสองหมื่น
สองหมื่นมาต่อกันจังน้อยเนาะต่อแล้วก็สิลดให้ก่อนบ่
ต่อต่อสูงกว่าคน
แม่น <laughs> ถ้าพอ เอาสิถ้าพอฝากเบอร์จะเข้าเนี่ยพอ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสาม
สี่หกหก
สี่หกหกใจพอทั้งไหนพอ
อยู่ กาฬสินธุ์ย่างตลาด
บ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยาด้วยเด้อ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ย่างตลาดบ้านยังก็พอย่างตลาด
บ้านโนนสูง
โว้ยไปดูตัวพอมันต้องสูงเนาะย่างตลาดเนาะ
อยู่ข้างสถานีตำรวจละบ้าน
นั่นละเอาจังสิโชคดีนะพอเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับพอสวัสดีครับ
ครับ ท้องความครับ
ครับผม ครับผมโอ้ยพอยังพอจังมาดี เป็นจังไดคือจังจุงอ้อมสนามแต่เจ้า
มันมักซื้อมาขายนะพอ
แม่นบ่
ซื้อไปขายไปมันก็ได้ร้อยสองร้อย
โทษได้นะแม่ลูกโคนี่
โอ้ยก็สามเจ็ดหนึ่งพอ
สามสิบเจ็ดสามหมื่นเจ็ด
ครับ
จุงไปจุงมาก็ได้ขายดอกเด้อก็ได้ขาย
พอท้ายลูกลงไปอาจจะ
ลูกผัวลูกแม่
ลูกผูครับ
ลูกกับผัวแม่กับแม่เนาะแม่สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละแม่
อ้างดีเลยพ่อ
อ่างไงเนาะ อ่างไงนี่แม่ <coughs> ลูกผู้ค่อยดีค่อยงามนี่พี่น้องผู้ใดอยากได้โทรมาเนาะเอาจังสี่ซะเบอร์หยังก่อนเหรอ
เบอร์เก้าเบอร์เดิมครับ
เบอร์หยัง
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หกศูนย์ครับ
หกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้าจากอีพอ
ต้นสักครับ
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมตัวเนาะสวัสดีครับโทรมานะครับเด้อเออ อีพอว่า แล้วโทรศัพท์ก็บอกเรียบร้อยนะครับป้าครับพี่น้องเขายังรอเบิ้งโตต่อไปครับผม ยังรอมาสักก่อนพ่อสวัสดีพ่อโอ้ยมาคือยังได้รูปสวยรูปงามแต่เมื่อเนี่ย ได้มาจากโตมานี่ พ่อได้แล้วพ่อตัวนี้
อยากเศร้าเอ็ด
อยากเศร้าเอ็ดเป็นบ่ เศร้าเอ็ด หน้าตาดีอ่องข้อดีเศร้าเอ็ด เขาท่านไหนมาให้ไป
ให้แล้วก็ให้เก้าพันหา
เขาให้เก้าพันหาเขาอยากได้อยากเต็ม ยังอยู่หน่อยๆก็อยากขึ้นไปนั่งห้านเนาะอยากได้เต็มเอาจังสิฮะ แมนเอาจังสิถ้าบ่ถามหลายดอกถามเบอร์หลดเนาะเบอร์ยังพอ
หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
สามสามสี่ห้า
สามสามสี่ห้าใจอีพอ
ไหว
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมทางบ้าน
สีแก้ว
เจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมโชคดีนะอีพอ ผู้ใดอยากได้ควายตัวนี้ก็โทรทางมานะพอเนาะแต่ว่ากันโทรซาบ่ได้ดินบ่ ไปอาดลาดนี่แมันบ่ เพราะว่าเวียดนามจอบอยู่เนาะ
น้ำก็ให้เก้าพันหา
เออแต่ว่าเขาจะได้สอง อ่าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับอ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เจ้าซื้อให้เจ้าขาย ขายติได้มาจากโตมานี่
สองตัว
สองโต
ครับ
เท่าไหร่ครับราคานี่
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพันราคาต่อรองกันเนี่ยเนาะ
ครับนิดหน่อย
ผู้ใดสนใจสนใจมาเอา
ครับผม
ส่งหอนมองกันเว่าถึงกัน
แมนครับ
เออราคาหมื่นสอง
ครับ
ต่อรองกันได้ย่าเจ้าอยู่บ้านไหนเจ้าคือเว้าดีได้
อยู่
บ้านเฮานี่แหละครับตลาดนี่นะครับ
ตลาดบ้านเฮานี่บ้านหันนี่มันว่า
แม่นครับ
เอาเจ้าสั่งหาใจพี่น้องทดเยอะต้นใจจะได้ฝากเบอร์ซะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
แปดสามสี่เก้า
แปดสามสิบเก้าจากย่ายังครับผม
ต้นครับ
เจ้าก็เจ้าเดียวเนาะสวัสดีครับสวัสดีคุณอาผู้หญิงครับสวัสดีครับโทรบ้านครับพี่น้องทดเยอะต้นใจฝ่าโทรบ้านครับโทรสาวบ่ท่านเป็นบ่
ครับ แม่นครับ
ครับผม ครับ
ดีราคาถึก
ครับผม